สวัสดีครับวันนี้เราจะมาสอน อันนี้โหลด Minecraft กันนะครับก่อน เราต้องเข้าไปในที่ 4399 นะครับ แล้วเราก็เขียนว่า Minecraft นะครับเขียนท่านจะเขียนภาษาไทยไม่ได้นะครับ นะครับ กดไปแบบนี้นะครับ ถ้าโหลดเสร็จแล้วมันจะเป็นแบบนี้ครับให้เรากดไปตรงสีส้มข้างล่างนะครับ แล้วเราก็จะได้เกม Minecraft มาครับแล้วเรานี่คือนี่ผมมีครับ อันนี้ครับมีของหลายอย่างนะครับมีในตัวผมมันจะบอกใครเลย เดี๋ยวผมก็ขอจบ คลิปไปนะแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะครับ